เพชรกาฟิวจิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่
จิตรเมืองนนท์ครับ
ใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างอยู่ไฟต์นี้
ปล้ำกับพี่หนึ่งล้านพี่เพชรมหาชนครับ
ก็คือพวกในค่ายตัวใหญ่เนาะ
เก้า
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
จะยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบห้าหกสิบหก
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
ครบเครื่องเนาะ วันนี้เราเจอกับไทยเคยเจอกันแล้วไฟต์หนึ่ง
เอา ครับ สามเอาสองครับ
ส สองไฟต์ไฟต์แรกเป็นไง
ครับ แพ้น็อกครับ
แพ้น็อกเข้ามาแล้วไฟต์ที่สอง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมา แล้ววันนี้ไฟต์ที่สาม
เข้า
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
หมัดครับหมัดซ้าย
อืม แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนยังไงมา
ก็รัดกุมอย่างดีครับ
ก็คือวันนี้เนี่ยคือต้องเอาใจนะให้ได้
เข้า
คือเตรียมมาพร้อมเลย
ครับ
แล้วเรามีอะไรพิเศษมาไหมวันนี้เสริมมา
ก็ เสริมศอกเสริมเข่า
เสริมศอกเสริมเข่ามาเลย
ครับ
อืม แล้วอย่างที่เราเจอเขาวันวันก็ผ่านกันมาประมาณกี่เดือนแล้วนะ
ก็ จะ สี่ห้าเดือน
อืม แต่ก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคกับเราเนอะ
เข้า
ซ้อมอยู่เต็มที่
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโล
ประมาณ ห้าหกโลครับ
ห้าหกโล เมื่อกี้เราสอบแล้วเกินอยู่เท่าไหร่
จุดสาม
จุดสามสบายสบายไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
อืม เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับ
แล้วเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดอีกกี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
โอ้เยอะอยู่ครับนับไปเลยครับ
หลักร้อยนะ ได้ไหม
ได้ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากชาวสุรินทร์ครับวันนี้เป็นกำลังใจด้วยครับ
เต็มที่แน่นอน
เข้า
ครับขอบคุณมากน้องชาย